แม่น้ำนะคะ
นะครับสวัสดีครับวันนี้โรงเรียนเสริมสวย
ค่ะซอยรอชั่นนะคะ
ออกแบบทรงผมอาจารย์ชาตินะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ คนสวยมาจากจังหวัดอะไรนะ
ชลบุรีค่ะ
ฮะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีรัมย์นะครับไม่ชลบุรีเฉยๆนะครับ ชื่อน้องอะไรนะ
แมวค่ะ
น้องเมียวนะครับ น้องแมวนะครับ น้องเมียวนะครับ
ความจริงตรงนี้
เบาหวิว ตัดผมให้น้องหน่อยเลย
อะไร
หาพี่คน ตัวเล็กๆอ่ะ เล็มปลายออกสัก2 นิ้วนะ ตัดตรงเฉย ตรงไหนไม่อันนี้ก็ไถซ้ำนะครับไถซ้ำ เนี่ยตรงไหนมันเป็นหลุมอย่างเงี้ยเราใช้มือดึงขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะเป็นร่องๆไถซ้ำๆซ้ำๆ ถ้าตรงมันไม่อันนี้เราก็เอียงถือว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเอียงมาทางนี้
อืม
เอียงได้ตรงไหนที่มันไม่อย่างเงี้ย ถ้าไม่จับปัตเตอร์เลียนอย่างเงี้ยครับ นะครับสำหรับวันนี้ครับเยอะนะฝั่งเคมีก็เพียบเลย เต็มทุกโต๊ะนะครับ ใครมาเรียนที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับเก่งแน่นอนนะครับ มาแผนกผมหญิงฝั่งนี้นะครับ มีเคมีมี อันนี้นักเรียนใหม่เลยครับ
นักเรียนใหม่
นี่ครับ
หัดหนีบ
หัดหนีบนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้หนีบมานานแล้ว
ไม่ได้หนีบมานาน
นี่กำลังฝึกหัดหนีบอยู่นะครับ พระอาจารย์เลาะ นี่ก็ไม่ได้หนีบมานานแล้วนะครับ นี่หัดอะไร ยืดผมนะครับ นี่ยืดผมนะครับ น้องเปิ้ลนะครับ เป็นคนที่ขยันมากขนาดเดินอยู่บ้านยังตกบันไดเล่นเลย อันนี้ นักเรียนใหม่นะครับป้าการ
มากมาก
อันนี้แมวกระเป๋านะครับ นี่ดูหน้าแมวกระเป๋าครับ เนี่ยตรงนี้ดำๆเห็นไหมผมมันย้อนมาอย่างเงี้ยเราก็ไถสวนกลับ เคยไถสวนไหม เวลาเราทำไร่ทำสวนอ่ะ
บ่อยไหมเนี่ยพี่3 รอบแล้วเลยเนี่ย